เข็มป่า ดอกสีชมพูนะคะเพื่อน จะสวยมาก ถ้าเป็นเข็มป่าดอกสีขาวเขาอยู่ใกล้กันค่ะ สีขาวจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็คือเข็มป่าสีขาว ใบเข็มป่าสีขาวเป็นแบบนี้ ใบเข็มป่าสีชมพูเป็นแบบนี้ ใบมีความต่างอยู่นั้นเพื่อน อันนี้ใบเข็มป่าชมพูเดี๋ยวอ้อเด็ดออกมา นี่ใบเข็มป่าชมพู แล้วก็ตัวนี้เป็นใบเข็มป่าขาว ชมพูกับขาว ขาวดอกแบบนี้ กลิ่นหอมตลบป่า ชมพูดอกแบบนี้ ชมพูสวยมากค่ะเพื่อน สวยมากเลย ใครๆอยากจะได้เมล็ดพันธุ์ทักถามมาที่อ้อได้เลยนะ ปลูกเป็นไม้ประดับนี่สวยงามพระรามแปดมาก สวยสุดๆ
เพจเมล็ดพันธุ์ดีเกษตรวิถีไทย รับจัดหาเข็มป่าทุกส่วนตามสั่ง ขอบคุณค่ะ